ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านครัวซิเมนต์ไทยสงเคราะห์ค่ะ โรงเรียนบ้านครัวซีเมนต์ไทยสงเคราะห์ ตั้งอยู่หมู่ 1 ตำบลบ้านครัว อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 223 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน ภายใต้การบริหารของนายกิตนนท์กุศลส่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านครัวซีเมนต์ไทยสงเคราะห์
โรงเรียนบ้านครัวซีเมนต์ไทยสงเคราะห์ ได้จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่จัดประสบการณ์ในการปฏิบัติงานให้กับผู้เรียน เหมือนกับการทำงานในชีวิตจริงอย่างเป็นระบบ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ตรง ได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหา วิธีการหาความรู้จริงอย่างมีเหตุผล ได้ทำการทดลองและพิสูจน์สิ่งต่างๆด้วยตนเอง รู้จักการวางแผนการทำงาน ฝึกการเป็นผู้นำ ผู้ตาม ตลอดจนได้พัฒนากระบวนการคิดขั้นสูง และการประเมินตนเอง โดยได้บูรณาการกับหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง จนกระทั่งสามารถดัดแปลงประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นได้ ซึ่งในอำเภอบ้านหมอ มีพืชผลทางการเกษตรที่มีชื่อเสียง อาทิ ผักหวานป่า เผือกหอม และมันแกว นักเรียนในระดับชั้นอนุบาล ได้เรียนรู้การเพาะปลูกมันแกวจากสถานที่จริง ในพื้นที่บ้านหนองเข ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี มีปราชญ์ชาวบ้าน บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเพาะปลูก จนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิต นักเรียนมีความสนุกสนาน ตื่นเต้นในการเรียนรู้จากประสบการณ์นอกห้องเรียน นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา ได้เรียนรู้การเพาะปลูกผักหวานป่าและเผือกหอม โดยได้ศึกษาการเพาะปลูกเผือกหอมที่หมู่ 6 ตำบลโคกใหญ่ อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นแหล่งปลูกเผือกหอมชั้นดี เป็นที่ยอมรับของท้องตลาด นักเรียนได้รับความรู้จากปราชญ์ชาวบ้านที่ทำไร่เผือกหอม ได้เรียนรู้กระบวนการปลูก การบำรุงรักษา การเก็บเกี่ยวผลผลิต ตลอดจนการเพาะปลูกเผือกที่จะนำมาทำพันธุ์ต่อไป นอกจากนี้ นักเรียนยังได้ศึกษาเรียนรู้ผักหวานป่า ซึ่งมีการเพาะปลูกผักหวานป่าจำนวนมาก ในอำเภอบ้านหมอ ที่ไร่ผอ.เล็ก บ้านโคกสลา ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี ในการศึกษาครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดี จากอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านครัวซิเมนต์ไทยสงเคราะห์ ที่ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูกผักหวานป่า ตั้งแต่การเตรียมการ การบำรุงรักษา และการเก็บเกี่ยวผลผลิต เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ซักถามในรายละเอียดที่นักเรียนสนใจศึกษา จากการที่นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ทำให้เกิดการต่อยอดในการจัดทำโครงงาน เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตในท้องถิ่น ดังนี้ ระดับปฐมวัย ได้เรียนรู้เรื่องมันแก้ว ต่อยอดทำเป็นโครงงานที่ผสมผสานกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เรื่องสีธรรมชาติ จากการขยำ ขยี้ บด จนได้สีเหลืองจากดอกดาวเรือง สีเขียวจากใบเตย สีน้ำเงินจากอัญชัน และสีแดงจากกระเจี๊ยบ โดยนำมันแก้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แช่ในน้ำสีจากธรรมชาติ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำ คลุกกับแป้งมัน แล้วนำไปต้ม เมื่อสุกใส่น้ำกะทิที่ปรุงเสร็จ เกิดเป็นโครงงาน เอ๊ะเอ๊ะ สีมาจากไหนกันนะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นำผักหวานป่าที่ได้ศึกษา มาจัดทำเป็นโครงงาน คอนด็อกผักหวานป่า โดยนำฮอทดอกเสียบไม้ แล้วนำไปชุบในแป้งขนมปังที่ใส่ผักหวานสับละเอียด นำไปทอดในน้ำมันร้อนๆ ให้เหลืองกรอบ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน โรยผงปรุงรส และซอสก่อนรับประทาน เป็นการเพิ่มคุณค่าของขนมทานเล่นให้มีประโยชน์มากยิ่งขึ้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นำเผือกหอมของดีของตำบลโคกใหญ่ มาจัดทำเป็นโครงงาน บัวลอยเผือกแก้วกะทิสด โดยนำเผือกหอมมาหั่นเต๋า แล้วนำมาคลุกแป้งมันสำปะหลังจนทั่ว นำไปต้มจนสุก ตักพักแช่น้ำเย็นไว้ ปรุงน้ำกะทิให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม ใส่เผือกแก้ว ข้าวโพด และเผือกหอมลงไป นับเป็นการนำเผือกหอม ซึ่งเป็นผลผลิตจากอำเภอบ้านหมอ มาประยุกต์เป็นขนมไทยอย่างสร้างสรรค์และน่ารับประทาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จัดทำโครงงาน วัฟเฟิลบ้าบิ่นเผือกหอม นำวัตถุดิบที่หาง่ายในท้องถิ่นคือ เผือกหอม และมะพร้าว โดยการนำเผือกไปนึ่งให้สุก นำมาคลุกเคล้ากับส่วนผสมตามอัตราส่วน นำไปอบในเตาวัฟเฟิลจนสุก และจะได้วัฟเฟิลบ้าบิ่นเผือกหอมที่กรอบนอกและนุ่มใน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จัดทำโครงงานข้าวต้มมัดเผือกหอม ซึ่งเป็นอาหารหวานของคนไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยนำเผือกหอมมานึ่งให้สุก นำไปบดให้ละเอียด นำเผือกบดไปผสมกับน้ำตาล และกะทิ ผัดจนเข้ากันดี เตรียมข้าวเหนียวผัดกับน้ำกะทิ น้ำตาล และเกลือ ทิ้งไว้ให้ข้าวเหนียวดูดน้ำกะทิ นำเผือกกวน และข้าวเหนียวที่ผัดมาห่อ จนได้ข้าวต้มมัดเผือกหอม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้จัดทำโครงงาน ครองแครงแก้วกะทิสดสามกษัตริย์ โดยทำตัวครองแครงออกเป็น3สี สีเขียวได้จากใบเตยใส่ใบผักหวาน สีน้ำเงินได้จากอัญชันใส่เผือกบด และสีขาวได้จากมันแก้วสับละเอียด ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เป็นของขึ้นชื่อของอำเภอบ้านหมอ นำตัวครองแครงมาใส่ในน้ำกะทิที่หวานมัน โรยหน้าตกแต่งด้วยงาคั่ว สามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดทำโครงงาน เกี๊ยวซ่าผักหวานป่า โดยทำตัวแป้งด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ ผสมผักหวานป่าสับละเอียด เตรียมไส้เกี๊ยวซ่า ด้วยหมูบดปรุงรสสูตรพิเศษ ที่หอมเครื่องเทศ คลุกเคล้ากับใบผักหวานป่า นำมาห่อขึ้นรูปเป็นเกี๊ยวซ่า จากนั้นนำไปต้ม เมื่อสุกตักพักไว้ และนำไปทอดให้เหลืองกรอบ โรยผงปรุงรส หรือจิ้มซอสสูตรพิเศษก่อนรับประทาน นับเป็นของทานเล่นที่ทันสมัย และคงคุณค่าทางโภชนาการ และนี่คือกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ควบคู่กับการเรียนรู้หลักสูตรท้องถิ่น ของโรงเรียนบ้านครัวซิเมนต์ไทยสงเคราะห์ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ